สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อคงวัดศรัทธาราษฎร์นะครับ มานำให้ชมนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญเก่าใบสาเกหลวงพ่อคง ถือว่าสุดยอดมากนะครับ เป็นอยู่ในยุคของสงครามโลกกันนะครับ และเหรียญนี้ต้องเป็นคนเก่าแก่นะครับ ถึงจะมีความสวยขนาดนี้นะครับ เป็นของแท้จะสวยคมอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือจะคมตั้งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ ของแท้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวหนังสือจะคมตั้งอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเส้นพื้นที่วิ่งไหมครับ คมเล็กๆอย่างนี้นะครับ ของแท้ต้องวิ่งอย่างนี้นะครับ ของปลอมจะก๊อปเส้นพวกนี้ไม่ติดนะครับ วิ่งยาวๆขึ้นอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เส้นขนแมวคมๆอย่างนี้นะครับ ของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ และรอยครีมจับตรงสังคติเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยครีมจับไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นรอยครีมจับไหมครับ ครีมจับเพื่อตะไบครับ ตะไบนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญตะไบนะครับ ตะไบด้านข้างเหรียญสาเกนะครับ ดูนิ้วมือคมไหมครับ สวยไหมครับ นิ้วมือคมสวยไหมครับ ดูเส้นสายต้องคมอย่างนี้นะครับ ของแท้ต้องคมอย่างนี้แล้วนะครับ ของแท้ต้องคมอย่างนี้นะครับ ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ของเก๊ก็ทำออกมาเหมือนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีเส้นขนแมวพื้นหลังเล็ก ๆ อย่างนี้ครับ ที่วิ่งอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มี มันจะมีหมดเลยครับ ทั่วเหรียญเลยครับ เส้นขนแมวจะวิ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังยันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะคมชัดอย่างนี้นะครับ บล็อกขยื่นนิดนึงจะเป็นรอยขอบซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะเป็นของเก่าเก็บนะครับ ไม่ได้ไปหาซื้อที่ไหนเลยครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ ดูไหมเห็นเส้นขนแมวไหมครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ของเก๊เส้นขนแมวพวกนี้มันจะไม่ติดนะครับ มันจะไม่ติด ของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ จะคมชัดอย่างนี้นะครับ ตัวอักขระจะชัดอย่างนี้นะครับ คมมากนะครับ ถ้าบล็อกขยื่นเราก็จะเห็นรอยขยื่นของบล็อกอย่างนี้นะครับ เส้นขอบจะเกยมานิดนึงอย่างนี้นะครับ จะเกยมานิดนึงอย่างนี้นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวทองแดงตัวต้องเก่าด้วยนะครับเพราะเป็นเหรียญในยุคสงครามโลกความคมชัดของเส้นสาย ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับผมพยายามลงกล้องให้ดูและพยายามส่องให้ดู นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดศรัทธาราษฎร์ นี่นะครับสวยอย่างนี้นะครับต้องคมอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นเส้นขนแมวไหมครับจะต้องคมอย่างนี้นะครับวิ่งอย่างนี้นะครับ เส้นขนแมวพวกนี้ต้องตะแคงนิดนึงนะครับถึงจะมองเห็นนะครับ เพราะมันเส้นมันบางบางมากนะครับมันเกิดจากการเขาขัดบล็อกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ บางคนเขาเรียกว่าเส้นกระพี้เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วขอบด้านข้างก็จะเป็นแบบตะไบนะครับ เป็นขอบตะไบนะครับ เป็นขอบข้างเลื่อยไม่ตะไบเรียกขอบข้างเลื่อยผู้ผิดครับขอโทษทีครับขอบข้างเลื่อยนะครับขอบข้างเลื่อยเป็นเหรียญสาเกขอบข้างเลื่อยจะเป็นแบบบ้างบ้างเลยนะครับ ขอบข้างเลื่อยนะครับ และตัวเหรียญเนี่ยจะเป็นความคมต้องเป็นลักษณะนี้นะครับกระไหลทองต้องบางๆอย่างนี้นะครับ ต้องแบบนี้นะครับและขอบจะตั้งหมดเลยนะครับกระแสผิวจะวิ่งนะครับ ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับเหรียญจะต้องแบบ อย่างนี้นะครับ จะเรียบอย่างนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมขอจบเหรียญของหลวงพ่อคงไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับ